สวัสดีครับ พบกับ Mcford Channel นะครับ วันนี้นะ แม็กจะพาเพื่อนๆมาชมนะครับ รุ่นขายดีของเราต้องบอกแล้วว่ารุ่นนี้ขายดีจริง ๆ นะครับ เอ็กซ์ แอล Plus นะครับ ราคาค่าตัวของเขาอยู่ที่ หกแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ เดี๋ยววันนี้จะพามาชมนะว่าด้านหลังแม็กเนี่ยเขาแต่งอะไรกันบ้างต้องบอกว่าดุและหล่อมากๆเลยนะครับ เดี๋ยวเราพาไปชมกันเลยแล้วกันนะครับอ่ะเริ่มกันที่กระจังหน้านะครับ F O R D อย่างนี้นะครับ ที่คุ้นตากันอยู่แล้วนะ Raptor นั่นเองนะครับ พร้อมอ่าฟอนต์นะครับ ตัวสีแดงตัดดำอย่างนี้นะอ่ะข้างในเขาจะเหมือนเป็นสะเก็ดทรายนะครับ หล่อๆเลยนะครับ พร้อมกระจังหน้าที่ใหญ่ขึ้นนะครับ พร้อมกับไฟ แอล อี ดี ทั้ง สาม ดวงนะ อ่า ที่เห็นนะครับว่าทำไมมันถึงมีไฟเลี้ยวนี่คือตัว เอ็กซ์ Plus นะครับอ่าตัวตัวก้านนะครับที่เป็นอ่าสองเส้นคมอ่ายาวๆนะครับ จะไม่มีให้นะ เราก็เลยมีไฟหรี่มาให้นะครับ เป็นไฟหลอดไฮโดรเจนนะ แต่ว่าความพิเศษของเขาเขาเปลี่ยนข้ออ่าข้อโคมไฟหน้านะครับ เป็นไฟ daytime นะครับ อาจจะมีเกล็ดๆเหมือนไข่ปลาครับเป็นไฟ แอล อี ดี นะ พร้อมกับไฟลูกแก้วด้านในนะครับ อันนี้ลูกค้าสามารถเลือกสีได้ไม่ว่าจะเป็นสีแดงสีน้ำเงิน สีเขียวนะครับ สีขาวนะเลือกได้เลยนะครับ หน้าตาก็จะประมาณนี้เลยนะครับ ก็จะมีไฟหรี่มาให้ด้วยนะครับ อันนี้ที่รถมันดูดุแล้วก็ดูคมขึ้นเพราะว่าใส่ครอบไฟหน้า Ranger ตรงรุ่นของเขามานะ อันนี้ลูกค้าติดก็ได้ไม่ติดก็ได้นะครับอ่ะมาที่ด้านล่างนะครับ เราเสริมไฟตัดหมอกมาให้ลูกค้าแล้วนะครับ อันนี้เป็นไฟตัดหมอกนะครับ เป็นไฟไฮโดรเจนเหมือนกันนะครับ หล่อๆแบบนี้เลย กันชนหน้าก็จะเป็นสีเดียวกับตัวรถเลยนะครับ ด้านล่างจะมีห่วงลากจูงมาให้นะครับอ่าฝั่งซ้ายมือนั่นเอง ต้องบอกว่าคุ้มค่าคุ้มราคาจริงๆครับราคา หกแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ มากันที่ด้านบนนิดนึง สกู๊ปนะครับ สกู๊ปทรงฟิตนะสีแดงนะครับ ตัดดำเงาแบบนี้นะ มาพร้อมโลโก้แรดนะครับ สีแดงแบบนี้ ต้องบอกว่านี่คืออเราไม่ได้เจาะนะครับ เราเปาะแปะเข้าไปนะ ต้องบอกว่าอันเนี้ยหล่อๆเลยนะครับ ไม่ต้องกลัวว่ารถ จะสึกหรือว่าเป็นรอยนะครับ เพราะว่าเราแปะเราไม่ได้เจาะเข้าไป อันนี้ แต่งหล่อๆเฉยๆนะครับอ่ะมากันที่ ด้านข้างนะครับ หรือซุ้มล้อนะ ซุ้มล้อแบบปักหมุดขนาด หก นิ้วนะครับ หล่อๆแบบนี้ เลือกแบบเรียบก็ได้หรือปักหมุดก็ได้นะครับ ต้องบอกว่าเอาที่เพื่อนๆชอบนะครับ แม็กพร้อมยางนะครับ ยางเป็นของแฮนคุกนะแม็กออยซิสนะครับ จะเป็นสีแดงตัดดำหล่อๆแบบนี้เลยนะครับอ่ะเดี๋ยวแม็กดูซีรีส์ยางให้นะครับ นิดนึงนะ ซีรีส์ยางมองไม่ค่อยเห็นนะครับเดี๋ยวก่อนแบบนะ อ่า ไหนเอ่ย สอง สองอ่านี่ครับเจอแล้วสองหกห้านะครับหกสิบ อาร์ สิบแปดแม็กขอบสิบแปดนะครับหล่อๆแบบนี้เลยนะครับ ตัวนี้หล่อจริงจัดจริงนะครับ มากันที่แก้มข้างแก้มข้างจะเป็นโลโก้เทอร์โบสีโครเมียมนะ ตัดสีดำนะอ่ะนี่คือตัว เอ็กซ์ แอล Plus นะครับ ระบายความร้อนได้จริงนะครับ ต้องบอกว่าใช้งานได้จริงๆนะ มากันที่กระจกมองข้างนะครับ กระจกมองข้างนะจะเป็นสีดำนะครับ ตัดกับสีตัวรถนะ พร้อมกับไฟเลี้ยวนะครับ ไฟสีส้มนะ กระจกบานโตบานใหญ่แบบนี้ใช้งานได้ วิสัยทัศน์ในการมองด้านหลังนะครับดีเยี่ยมนั่นเองนะครับมากันที่บันไดข้างนะบันไดข้างจะเป็นสีเดียวเลยนะครับสีดำนะพร้อมกับลวดลายนะครับต้องบอกว่านี่คือ Next Gen สองพันยี่สิบสอง นะครับทำให้ออกแบบมาได้ในการขึ้นนะครับรถเนี่ยได้ดีขึ้นนั่นเองนะครับอ่ะตัวนี้นะครับเราจะมีเบ้ามือจับใส่มาให้นะพร้อมกับกันรอยนะอันนี้ก็ กันแหวนกันเล็บนะครับก็สามารถ ใช้งานได้นะครับไม่ต้องกลัวรถเป็นรอยนะครับนี่สติกเกอร์นะครับเราสาดโคลนมาให้เบาๆนะอ่ะฟิล์มนะครับอันนี้ติดให้ลูกค้าแล้วเลือกได้นะครับไม่ว่าจะเป็นสี่สิบ หกสิบอ่าหรือว่าแปดสิบนะครับฟิล์มฟิล์มเซรามิกนะ กันสาดนะครับเราใส่มาให้แล้วด้านบนนะครับติดราวหลังคามาให้ด้วยอันนี้คือแต่งหล่อนะอย่าไปบรรทุกของนะครับเดี๋ยวมันจะ หลุดเอานะครับอันนี้เราแปะเฉยไม่ได้เจาะนะครับอ่ะมากันที่ด้านหลังนะครับด้านหลัง roll bar เหล็กแขนยาวนะครับเป็น ที ที วาย นะครับออฟโรดต้องบอกว่ายาวจริงๆนะยาวถึงข้างหลังเลยเราไม่ได้เจาะนะครับเราแค่เปิดแล้วก็ไขน็อตเอาอันนี้เราจะมีกันรอยมาให้นะเพื่อนๆสามารถแกะแล้วก็ไขน็อตลงไปได้เลยนะครับตัวนี้นะอาจจะเป็นกันรอยนะครับ อ่ะด้านหลังนะครับมาที่ด้านล่างเหมือนกันครับเหมือนด้านหน้าเลยแม็กและยอ่าแม็กและยางตัวเดียวกับด้านหน้าเลยนะครับตัวนี้นะครับด้านหน้าจะเป็นดิสเบรกด้านหลังจะเป็นดรัมเบรกนะครับอ่ะพร้อมกับโช้คนะครับโช้คด้านหลังนะแยกออกมาจากตัวเชสซีนะครับทำให้ smooth นะในการขับขี่หรือเข้าโค้งได้ดีขึ้นนั่นเอง ไฟท้ายนะเป็นไฟหลอดไฮไฮโดรเจนนะครับพร้อมกับใส่ครอบไฟท้ายสีดำ Ranger ตรงรุ่นแบบนี้ต้องบอกว่ายิ่งอพอใส่มันไปแล้วไม่ว่าข้างหน้าข้างหลังมันทำให้รถดูคมขึ้นนะครับหรือว่า เข้มขึ้นนั่นเองนะครับ ฝาฝาท้ายนะฝาท้ายนะจะมีไฟเบรกดวงที่สามอยู่ที่มือเปิดนะครับพร้อมกับโลโก้ฟอร์ดนะอันนี้จะยังไม่มีกล้องนะ ติดอะคริลิกสีแดงนะครับ ตัดกับตัวรถสีดำอย่างนี้ทำให้รถดูดุมากขึ้นนะครับอ่ะแล้วก็ด้านล่างครับไม่พูดไม่ได้เลย จริงๆอ่ะเราจะไม่มีกันชนท้ายให้นี่ติดกันชนกันชนท้าย Outlander จี ที นะครับพร้อมกับห่วงนะครับสีแดงลากจูงแบบนี้เลยนะอ่ะจะมีไฟส่องป้ายทะเบียนใช้งานได้นะครับแข็งแรงทนทานนะครับพร้อมกับ ล้ออะไหล่นะครับด้านล่างอ่า เรามีให้ทุกรุ่นอยู่แล้วนะครับเป็นยังไงบ้างครับกับ ดี บี แอล นะครับเออ Open Cab สิ Open Cab เอ็กซ์ แอล Plus นะครับราคา หกแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับอ่า ได้หล่อๆเลยดูไฟหน้าหล่อๆแบบนี้เลยนะครับ จัดเต็มแบบนี้เรามีโปรนะครับยังไงนะครับวันนี้แม็กพามาชมอันนี้ก็เต็มส่งมอบลูกค้าแล้วนะครับยังไงฝากเพจแล้วก็ฝากช่อง YouTube ด้วย Mcford Channel นะครับแล้วก็ฝากเพจด้วย Ford Ford ป้ายแดง by Mac จัดให้แล้วก็เบอร์โทรสายด่วนเผื่อเพื่อนๆสนใจโปรต้องบอกว่าตัวนี้มีโปรนะ เก้าพันเก้าร้อย ก็ออกรถได้แล้วนะครับอ่ะศูนย์ แปด สอง ศูนย์ ศูนย์ สอง ศูนย์ ห้า หนึ่ง หนึ่งนะครับยังไงวันนี้แม็กฝาก ช่อง YouTube แล้วก็ฝากเพจไว้ด้วยนะครับคลิปหน้าจะพามาชมรถแต่งคันไหนนะไม่ว่าจะเป็น เอ็กซ์ แอล Plus เอ็กซ์ แอล ที หรือว่าตัวสูงขึ้นไปนะ Wildtrak Everest เดี๋ยวคลิปหน้ามาเจอกันครับคลิปนี้ไปแล้วครับสวัสดีครับผม